สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเบิ่งธรรมชาตินะครับวันนี้ผมจะพาไปวันแห่ตรงนู้นไปตกปลานี่แหละเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราไปปลุกเซียนเตอร์ก่อน ไปปลุกเซียนเตอร์กันดีกว่า ปุ๊บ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 ปั๊บปุ๊บปุ๊บ เต็มครับผมนะครับผม ตื่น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 ไปทำคลิปกันเลยลูก ได้เวลาทำคลิปแล้ว ปะ
คลิปอะไรอีก
ฮะ
คลิปอะไรอีก
มาจะไปวันแห่ ตื่นตื่นตื่น Let's go. เหี้ย คนเหี้ยเลยไปเจอกัน
ไปไหนต่อครับ
เราก็กำลังจะไปซื้อของเพื่อจะไปดักนะครับผม น่าจะร้านตรงข้างหน้าตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมพาไป Let's go เจอกันนะผู้ชม ปุ๊บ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 ครับ หน้าขายแบบเดิม ไป let's go ฮะ ใช่ เราก็ถึงสามแยกกันไปเรียบร้อยนะครับผม เราก็จะเลี้ยวซ้ายกันนะครับ เพื่อจะไปสู่มุ่งหมายปลายทางที่ถูกต้อง ก็คือสระสองสระนั่นเอง เราก็มาถึงสี่แยกกันนะครับ เป็นสถานที่อันตรายมาก ตก
เนี่ยขับรถเร็วไปถ่ายไม่ทัน
ไอ้เหี้ย ว่าแล้วไอ้เหี้ยปิว
รถแรงมันนะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สถานีกัน ทางนะครับ
ทางนะครับ
ทางคือดีมากเลยนะครับผมไม่ค่อยหลกสักเท่าไหร่
โอ้โอ้ เออไม่ค่อยลกเลยนะครับท่านครับ
เราต้องจอดไว้ตรงนี้นะครับ
เพราะว่ามันล่มนะครับ ไม่ใช่หรอ
โอ้ยเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเอ้ย เป็นแบบเหนื่อยมาก กินน้ำให้ชื่นใจก่อนดีกว่า
เราก็จะเอาขนมปังที่เราเมื่อกี้ครับไม่ได้ถ่ายไว้ มาใส่เป็นไอ้นี่นะครับ ผมเอาอันนี้ด้วยที่ดักกุ้ง ไม่ลงไป ถึงเก้า ถึงเก้าฮะ เก้าหรือเก่ง นี่นั่นแหละเซียนอะไรสักอย่างอ่ะอยู่ด้วยกันเอกลืมชื่อ เอาเซียนลงแล้วก็เซียน
ติดเต็มไปหมด
หินเหรอหรือว่าอะไร
ยังไม่หมดอีก หรือว่าไอ้เหี้ย มันเป็นได้ไงวะหินแบบลงไปเนี่ย
แป๊บนึงนะครับเสียง
หนักชิบหายเลยยึดแม่ง โอ้ย
โอ้อะไรมั่งวะน่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมเห็นวิแววปลาสักตัว เห็นไหม
กูรู้ได้แค่ว่า
เอ้ย
เฮ้ยติดมาตัวนี้ ไม่จะเชื่อ ว่ามีปลาอยู่เด้อ
อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรครับ
ดึงออกไงวะไอ้เหี้ย
อันนี้เขา
เฮ้ย กูว่าของจริงอะมันน่าจะติดเยอะเว้ยแต่ว่าอะไรวะ มันติดต้นตีนของ
มันน่าจะติด นี่ก็ปล่อยไปนะครับ ปล่อยให้น้องไป ทำลูกทำล้าน ทำหน้าที่ ทำ
ขอเวลาปลดแป๊บนึง
นี่ครับเราไปเตรียมความพร้อมกันใหม่ เอ้า เสียนไปยุ่งอะไรบนนั้นแล้วเสียน
ขอไหว้ครับนี่คือรอให้ปลาเขาอยู่แถวนี้ มันน่าจะไม่มีเหมือนโคตรหินเหมือนอันแรกนะ ขอให้เป็นแบบนั้นยังไม่ได้เช็คดูเลย
โอ้ครับ โอ้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
จากการคาดเดาที่ผมดูไว้ ตอนนี้ปลากำลังจ้องมองผมอยู่จากระยะไกล รอแป๊บรอแป๊บ ขอฟังเสียงปลาแป๊บ มาละ แต่ตัวก็สั่นอย่างเงี้ยตลอด ดูดิเฮียมันแบบมันโยกเยกโยกเยกอะ อุ้ยสวย เฮีย ต้องการมานานเลยอันนี้ เฮ้ยเอ้ย ได้สักที นี่ห้องแลห้องแล เชีย นี่นี่นี่ นี่ นะครับมาม่านะครับผมโอ้รสชาติต้มยำกุ้ง <laughs> ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับเอ้ยน้ำข้น <laughs> นี่นะครับผมที่ผมต้องการมานานยาวนานมาก นี่ต้นไม้มันจะมีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เหี้ย รับโอ้โห
เกี่ยวอะไรกันด้วยนะครับเนี่ย
อยากได้มานาน การปลดมันเป็นเรื่องของเด็กน้อยนะครับเราก็จะไม่ปลด
ไม่ใช่อะไรกิน
แต่ขอปลดอีกหน่อยเพราะว่ามันจะวาดไม่ได้ รอบนี้ผมเอาแน่ มารอบนี้ของจริงมาดูกันเลย เอ้ย
เก็บกด
มา ดูนะครับดูนะครับ เมื่อกี้เราล่อปลาตรงนี้มาแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มาอยู่มาเลยครับคอยดูคอยดู โอ้ ใส่ผมหน่อย
ผมมันก็ไม่มีไอ้เต้
มันอยู่ตรงไหนวะ ได้แน่ได้แน่รอบเนี้ย ดูจากการสั้นห้องน้ำนะครับ มันจะเหมือน I have CPU นะครับผม
พี่เป่าไม่ได้เข้าครับ ถ้าพี่เป่าเข้านะครับผมขอคอมสักเครื่องนึง ผมจะมาทำคลิปนะพี่ <coughs> ผู้ใหญ่ใจดี
ไม่ใช่วันนี้เราไม่ได้จะมาเอาปลานะครับ เราจะขยะขึ้นบนฝั่ง
เราเป็นพลเมืองดีไง
ใช่
รู้สึกว่าร้อนนะ อยากเล่นน้ำ
กระจัด รถสักตูมก่อนครับ นี่การปลดเป็นเรื่องของเด็กน้อย มา ต้องวิ่งชาร์จหน่อย เฮ้ยแล้วมีดักปลาอยู่ตรงนี้
ลืมบอกนะครับตรงนั้นผมดักไว้อยู่
นี่ครับเรามาเจอของแท้ของแท้ดูนี่
โอ้มืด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 
ของแท้ของแท้นะครับ อันนี้เราเจ้าห้องกีฬาที่เราเป็นเซียนมาก็คือเพราะว่าเราว่านแห่มาเยอะนะครับ เราถึงได้เป็นเซียนมั้งนะ แต่เซียนที่แท้จริงอยู่ในช่อง เซียนหลัง
มาถึงช่องเลย เกือบโดนไปดูในคลิปไปดูในคลิปโคตรฮา
นี่ครับตอนที่เราไม่ได้ถ่ายอะเซนเตอร์จะเป็นยังไงครับอันนี้ผมแอบถ่ายนะครับ เอ้ยทำอะไรอะ
ร้อน
เหรอ
แบบ ร้อนนิดหน่อยฮะ
อ๋อ
อันนี้คือไม่ได้ถ่ายใช่ปะ
เออตัดไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้ถ่ายแล้วหยุดถ่ายแล้ว
ไปเล่นน้ำดีกว่า
จัดไป ดูนะครับ
อุ้ยลุก
บอกแล้วมันเลิกตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาถ่ายทำไมอ่ะโอ๊ย เล่นน้ำดีกว่า
เราก็จะติดตามชีวิตเข้าไปต่อไปเรื่อยๆครับ ทุกปีก้าว โอ้โหแต่ตรงนี้มืดมาก อุ้ยเขาหายไปแล้วอุ้ยเขาขึ้นมาต่ออีกรอบ <laughs> คือเดินไปปูชี่เชื่อนเลย โอ้ย เหนื่อยสุดๆ โชว์สักหน่อยตีลังกาสักรอบ โชว์สเต็ปให้เด็กมาดู นี่ครับเราก็จะเห็นเซนเตอร์เขาจะตีลังกานะครับผม
เอาไว้ที่เดิม
อ๋อ ไม่ตีลังกา จบแล้วว่าจะเห็นตีลังกาซะหน่อย
อ้าว ตูด
โอ้ย มันมีคนกำลังแอบจ้องมองเราอยู่
อะไรหรอ
อยู่นู่นได้สูงไหมตรงนู้น
เดิมนะ
ฮะ
เดิมนะ
เดี๋ยวเราปิดกล้องกัน ที่เขากำลังท่องคาถา ของอะไรนะ มหาลันจวนนะครับผม เขากำลังตั้งสมาธิในการใช้ปานวาลีครั้งที่หนึ่งแล้วก็จมน้ำไปจุ๊บ แล้วก็ลอยขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผม ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้ว <laughs> ไอ้กระถานี้มันใช้ไม่ได้หมดวะ ตายตายตาย แล้วเขาก็ถุยน้ำลายโชว์ไปหนึ่งสเต็ปนะครับผม แล้วเรามาดูชีวิตประจำวันของเขาเขากำลังจะเอาขึ้นมาอีกรอบ ว่ามันจะมีหรือไม่ หรือไม่มี ตึงเหรอเฮ้ยเฮ้ย นาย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 
อ๋อ นี่
นาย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  อุ้ย <laughs> ก็เทียเลย
แต่กล้อง ลงมาด้วยกัน
ตัวกล้องพอละเหนื่อยละ คัด
วันนี้พี่มาวันแห่ได้ประมาณ คือแบบรักคนดูไง รักคนดูไง แล้วแบบ
ช่องมันโคตรติดเลทอะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่นซะด้วย โชว์ไปเลยหนึ่งเต็บ ไปโดน
นี่ครับ โอ้โห วิวสวยจัดเลย ตอนเย็นมันก็เป็นแบบนี้เฮ้ย เซ็นเตอร์หายไปไหนวะ เฮ้ย หายไปไหน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เป็นไร
ตูดเนี่ย
รู้สึกว่า
หนึ่งอึก
อร่อยไปเลยดิ นี่ไงหิวเพื่อหิวน้ำไง ก็เลยดื่มสักอึก
จะอ้วกเลยวะ
รู้สึกว่าขึ้นหากินดีกว่า เขาคือปลาตัวหนึ่งที่กำลังว่ายน้ำแบบ แจ่มแมว
เอ้ยอันนี้ ถ่ายอะไร
ฮะ
ถ่ายอ่ะ ถ่ายยัง
ถ่ายนานแล้ว ยังไม่ได้ปิดเลยเนี่ย
มันไม่ขึ้นปะ
กูรู้ละทำนี่อะไร หุยอุ้ย อุ้ย ไปตึงไปตึงไปตึง ทำไมรู้สึกว่ามันลำบากจะไว้ การไปครั้งนี้มันลำบากมากเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหตัวมันใหญ่มากครับโอ้เบ็ดตึงแบบงอประมาณล้านเมตรเลยนะครับโอ้จังหวะนี้โอ้กำลังกระชากขึ้นมาโอ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ยอ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเย้ยดึงโคตรแรงเลยท่านผู้ชมเฮ้ยโอ้ โอ้โอ้ my god yo เย้เคสเปนสเปนสโม อ้าว ไอ้เหี้ยคนอื่นบางไป โอ้ยเอา ตายตายเหี้ยได้ปลาตัวขนาดนี้ไอ้เหี้ยกูบอกอะโอ้ยเวทฟาดมาโดนกล้องกู โอ้ย การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่
โอ้โหเสียดายจัด
หลุด หลุดตัวใหญ่ใช่ปะ ตัวแบบคนใหญ่ใช่ปะครับ
เมื่อกี้นะ มันไม่ใช่ปลาธรรมดานะ มันปลา
นี่ครับ ก็ นี่ครับที่รู้ๆกันอยู่ว่าเราได้ปลามาเป็นล้านตัวเลยนะครับผมก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้มาดูบรรยากาศเหมือนเดิมแหละเมื่อคลิปที่แล้ว ผมคิดว่าผมจะเก็บตังค์ซื้อเบ็ดใหม่นะครับ แต่เราก็ยังไม่ได้ซื้อสักทีใกล้ๆเกิน นะครับผมเราก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับไว้เจอกันใหม่ แบบคลิปหน้าน่าจะโคตรสนุกเลยนะครับผม